สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คืนที่ 4 แล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดของเรา เราเดินทางมาไกลแล้วนะฮะแล้วก็พบกับทางแยกอยู่ทางหนึ่งนะเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปทางไหน และทางที่ผมเลือกก็คือทางนี้เลยครับผมเกม Summoner War นะครับผม team up กับ Street Fighter V แล้วนะครับผู้ท้าชิงใหม่เปิดสังเวียนเดือดนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมมือถือภาพสวยๆแบบ Turn Battle นะครับผมตอนนี้เขาแจกตัวละครฟรี 5 ดาวด้วยนะครับผมตัวละครเคน 5 ดาวแท้ของแท้นะครับผมสามารถรับได้ฟรีตอนช่วงกิจกรรมวันที่ 31 สิงหาถึง 1 พฤศจิกายนนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลด Summoner War เพื่อรับเคน 5 ดาวแท้ไปฟรีๆได้ที่ใต้คลิป description ด้านล่างนี้เลยนะครับ
Street Fighter V ร่วม team up กับ Summoners War แล้ว ผู้ท้าชิงใหม่ เปิดฉากสังเวียนเดือด Summoners War รับเคนไปฟรีๆถึง 1 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ผมเล่น Rust มาติดต่อกันเป็นเวลานานมากๆครับแล้วก็บวกกับตัดคลิปด้วยเนี่ยครับผมซึ่งผมเพลียมากๆครับคือถ้าหัวถึงหมอนก็คือหลับทันทีเลยนะครับแต่ก็ต้องตื่นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าพี่ตะโกนว่าบ้านโดนบ้านโดนนะครับแล้วทำยังไงได้ผมก็เลยเข้าเกมให้ไวเลยครับผม กำลังจะหลับแล้วกูไปเลนไหนพี่ก้าวรู้แล้วไปเลนไหนไปเลนไหนใกล้สุดไปเลนไหนใกล้สุด
ต้องอ้อมขวาไปอ่ะ อ้อมขวาเลยเลาะริมน้ำไปเข้าหลังไม่ก็อ้อมซ้าย market ไป อ้อม Z 22มาก็ได้ A 22มาก็ได้แล้วแต่
ตอนแรกก็คิดว่าโดน raid นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับพี่ผมเรียกไปเคาน์เตอร์ครับเพราะว่าบ้านเอาเวจีไป raid นะฮะบ้านข้างๆเรานั่นแหละ
อยู่ข้างบนเลยตอง
ไม่มี
ด้วยความที่ผมว่ากำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับก็เบลอร์มากๆนะครับจนไม่ได้เอาไฟฉายมาเอามาแต่เลเซอร์นะครับเพราะว่าเนี่ยมาตอนคืนมองอะไรไม่เห็นเลยฮะตอนนี้เราก็ได้แต่ว่ารอตอนเช้าแล้วเราก็ไปบุกกัน
เจงอย่าให้มันเข้ามานะต้องมีคนคุมเจง
เช็คดาวเหลือเดียวสุจีคนหนึ่งอะ
มาผมประชาพี่
มันอยู่ฝั่งซ้ายขวา
พี่เดี๋ยวผม
ตามวันนี้ไป
พี่ท้าเดี๋ยวผมรู้จุด
โอเคนำเลย
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อยขอยา
เดี๋ยวกูเดินน้ำให้กูเดินน้ำให้ฮัลโหล
ให้ปืนให้ปืน
ขอยา
เดี๋ยวกูเดิน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ยิงขึ้นข้างบนด้วย
นี่อยู่บนหัวบนหัว
เนี่ยรอยิงรอ
ลงมากลงมากบนว่ะ ระเบิดระเบิด
ตาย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 
ดึงผมได้ขึ้นดึงผมได้
ข้างบนตายข้างบนน่ะตายตัวไม่รู้ใคร
มันเหลือตัวเดียวแล้วข้างบนน่ะ
ตุนบุกมาตายแล้วเมื่อกี้
หมดขึ้นมาหมด
ตัวเดียวนะที่ผมเห็นนะ
ต่อลองแล้วบ้องยัดล็อกคนนึงล็อกคนนึง
ความยาอยู่
เดี๋ยวชาร์จกันที่ตัวเดี๋ยวผมชาร์จก่อนนะพี่ทาม
โอเค
ชาร์จที่ตัว
อ่ะไป
มีบุ๋งอยู่สองมีบุ๋งอยู่เอาบุ๋งยิงได้
ไม่บุ๋งคนสองดีกว่าบุ๋งคนสองดีกว่า
เดี๋ยวผมนำให้มาอย่าใกล้อย่าใกล้
ตอนหนึ่งตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
สายข่าวรายงานมาว่าข้างในเนี่ยมีประมาณตัว2ตัวนะครับเราไม่รู้ว่ามีอาวุธดุลภาพร้ายแรงอะไรก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับตอนนี้
เฮ้ยมันตายนี่ตัวป้องตายแล้วเดี๋ยวจุดดีอ่ะ
มันโดนว่องตัวเองอัดหรือเปล่า
เฮ้ยมี
Hello motherfucker.
เฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
ระวังพี่
เอา F1 ไหมพี่เอา F1 ไหมพี่
ต่อไปตัวพี่ดาวแล้วกันนะ
F1 ในตัว
ตามลงไปตามลงไป
โอ้ยยังไม่ทันสลักเลย ซ้ายลงไปซ้าย เตียงพี่เยอะเตียงพี่เยอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ตายตายตาย
โอ้ยซีโฟซีโฟ
โอ้ยเหี้ยซีโฟ
ฮอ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 
ฮอบินมาฮอบินมาฮอบินมา
บนหลังบ้านลงหลังบ้านลงหลังบ้าน
ลงบนบ้านลงบนบ้าน
แค่ไหน
ไอ้เหี้ยข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวผม
ได้มียาปะ
เขาไปนั้นกล่องนึงไอ้แค่หนังหมีสองแถวเนี่ย
โอ้โห
ได้บิวยังได้บิวยัง
ไอ้เหี้ยพี่ตาย
ของต่างๆเยอะมากครับทั้งแร่ทั้ง component นะฮะแล้วก็ยังมีกล่องล็อกอีกต่างหากครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้โหซัฟเฟอร์กับเหล็กพันด้า
อยู่ตรงห้องเหล็กสี่เหลี่ยม
โอ้ยเชี่ยมันอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์
โอ้โหเศรษฐีอะครับผมดูดิฮะทุกคน พี่เอาทิกแท็กกับโลเกต
ฮัลโหล
ออกมาข้างนอกก่อน อย่าไป
ขอปืนหน่อย
ล่างหนึ่งตัวได้เจ้าของบ้านนะ
เป็นได้พี่เวลาออกผมอะไรวะ
จะเข้าออกได้นะพี่ทาม
ไอ้โนกิมาดิโนกิ
เฮ้ยมันอยู่ชั้นพลิกดาวชั้นพลิกดาวต้องขึ้นไปพร้อมกันนะ
พี่มาละ
จะพอ
ไม่มี
ชุดเหลือง
ชุบได้ปะเออชุบได้ชุบได้
ได้คุมไหมนะพี่
ลูกพี่หมดลูกพี่หมดพี่
มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
เฮ้ยมันอยู่รอบนอกแล้วนะไม่ปีนบันไดขึ้นมา
ตัวสามตัวสามปิดประตู
ตายหนึ่ง
พี่ก้ารอนะวิ่งตามผม
โหเจ้าของบ้านโหเจ้าของบ้านมาช่วยเนี่ยอันเนี้ย
ตามผมตัวนึงนะพี่ก้า
มันเอาคนไปส่งอีกแล้วนะฮัลโหลข้างบนน่ะ
เอาเหรอไปแล้วเจ้าของบ้านอ่ะ
จะพี่ต่องวะ
เฮ้ยมันเอาฮอมาส่งแล้ว
ใช่พี่ทามไงพี่ไอเคสอ่ะใช่แล้วใช่แล้ว
ไปพี่
จีมาบึ้มเอาเวจีมาบึ้มเนี่ยขับงอมาเนี่ย
เฮ้ยออกมาเป็นได้เป็นได้โนกิออกมา
FC พี่ครับ พี่ช่วยผมไหมเนี่ย
เออพี่ช่วยเออพี่ช่วย
พี่มาช่วยแต่ว่าพี่เอาของกลับนิดนึง
ก็อยู่ที่พี่ถาม
ฮัลโหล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  พี่มาช่วยแต่พี่
พี่ทามไหน
มาช่วยนะแต่พี่ขนของซัฟเฟอร์กับของเต็มเลย
เฮ้ย มีลูกป่ะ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 
เราคุยกัน
ยาวหาลูก
อย่าไป
ผมยิงให้แล้วผมยิงให้แล้วพี่
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอย
แล้วออกยังไงอะประตูมันปิดเหรอ
พี่เอายามาพี่ก้าดรอปยามาแบ่ง
ไม่พี่ฟังผมนะคือมันมาจากทางข้างบนเว้ยข้างบนมันเป็นรูหมดแล้ว
เราต้องขึ้นไปคุมข้างบนนะแค่นั้นเองจบเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนที่มาบุกก็ตายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาไม่มีเตียงเขาบุกจากข้างบน
ทำไมมัน
เฮ้ยมันอยู่หน้าประตูเลยมันคุมหน้าประตูอ่ะยิงได้ป่ะได้เออพี่ทามยิงตายป่ะ
มันแอบหลังหินยิงไม่โดน ตาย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  ชุดตัวดำใคร ยิงแล้ว
ของเลยพี่ผมเห็นของมันผมอยากได้ของมันว่ะ
น้องชายน้องชาย
ดูของในตัวพี่ดิเอาไงดีอะหรือเราจะคืนคนดูคงบอกว่าคืนให้ครับเถอะพี่สงสารนะครับเนี่ยผมก็เชื่อคนดูไงแต่ว่าคนดูต้องแลกกับการกดไลค์ให้ผมนะเฮ้ย
พี่ชายผมขอโทษเตอร์
ฮัลโหลฮัลโหล
บินไม่ครับอ๋อบินไม่ครับนึง
ฮัลโหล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 
ขอไอเกหน่อย
เอานี่เอา
ขอไอเกหน่อย
เอาของไปเอาของไปพี่ขอ
แบ่งขึ้นเลยก็ได้พี่ชาย
พี่เอาของพี่ขอโลเกตนะ
ทำประตูก่อนทำประตูก่อน
เอาเหล็กไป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 
ตายเมื่อกี้ตาย
ผมกำลังจะคืนให้หมดแล้วครับผมแต่สักกลินมันบอกว่าเฮ้ยเอากลับมาก่อนอย่าเอาไปหมดเก็บไปบ้าง
ยาวหน่อย
มันเลดออฟไลน์ผมมาผมเข้ามาว่าผมบึ้มมาผมเลดแล้วว่ะ
ไปปิดประตูข้างบนก่อนไปปิดประตูข้างบนก่อน
อีกครับประตูติดหน้าบ้านดิเอากระเพงมาตุดก็ได้กระเพงมาตุดก็ได้เนี่ย
ครับ
พวกผมเจรจาอะไรเรียบร้อยเสร็จครับก็กำลังจะกลับบ้านนะครับเป็นไงพวกผมเหมือนฮีโร่ไหมล่ะครับผมฮีโร่บ้าอะไรครับผมของเขาเนี่ย <laughs> ไม่ผมภาษีเก็บภาษีนิดนึง
บอกน้อง
จบภารกิจนะฮะแล้วก็กลับบ้านไปเก็บของกันนะครับผมของที่เรามีก็มีของนิดหน่อยที่เขาให้มาแหละครับไม่ให้ก็ผมก็ปล้นมานะครับแล้วก็กลับบ้านมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเรียกให้เรามาอีกครั้งหนึ่งก็มาครับ อันนี้คือเขาให้ไม้ผมนะผมก็ไม่อยากปฏิเสธนะฮะโอ้โหผมครับ
ผมเก็บให้อีกพี่เราเลย
ขอให้เจริญเจริญนะครับ
เองไม่ล้อมกำแพงหินนะไม่มีกำแพงหินกันเหรอ
นายคนนี้มันขโมยของ PAND มันขโมยของ นี่ Why are you running? Why are you running?
ผมปิดปากให้แล้วครับผมปิดปากให้แล้วครับ
ผมจะแตกนะครับผมเหลือ3
ขอแค่ซีมิกลับบ้านก็พอแล้วขอแค่ซีมิกลับบ้านก็พอแล้ว
ขอซีมิหน่อยบ้านผมยังไม่มีซีมิ
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โจรขโมยของหนีไปแล้ว
โจรหนีโจรหนีนายไอ้แพนด้าไอ้แพนด้ามาขโมยของนาย
ผมมีอะไรจะบอกผมเอาสแกปมา1,000
โอ้โห ไอเด็กเร็ว
โอ้โห
กูหิว ได้เวลานอนวันต่อมาครับ
ยิง
ปั้มแตกหนึ่ง
ผม
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
แตกสอง
ใครจะเติมให้วิ่งทางลายละลายบ้านผ้าเรา
ไม่ต้องตื่นนะ
ใครยิงมา
ฟิกเออที่พี่หลักฟิก
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ย
ไป
โอ้ต่องเมาส์พี่ไม่ไหวแล้ววะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เมา
พี่บอย
ไม่มีคนไปฮอมีคนไปฮอ
เนี่ย อยากจะปามันทิ้งเนี่ย
เอา นานกินแล้ว
เอาเมาส์ซ้ายก็เป็นกันเหมือนกันอย่างนั้นหรือ
ไม่ต้องวัดเยอะเยอะเยอะ
เมาส์ซ้ายก็เป็นเหมือนกันอย่างนั้นหรือ เฮียผมยิ่งทุบแรงไปว่ะมันเออแล้วทีนี้
พี่บอยล้มเพราะคน
โอ้ยเยอะๆมาดันพี่
เกม Rust เนี่ยเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับแต่คุณจะต้องเอาชีวิตรอดนอกเกมนะครับถ้าเมาส์คุณเอ๋ออย่างนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเล่นได้เลยแล้วผมก็หงุดหงิดมากๆนะครับตอนที่ผมเล่นนะฮะระหว่างนี้ผมจึงไปปีนบ้านดีกว่าอุปกรณ์ที่เราเอาไปก็คือบันได4อันนะครับแล้วก็ยาหลอดประมาณ6หลอดนะครับเตรียมไปปีนบ้าน ติดตามมานานมากครับโอ้โหขอบคุณมากครับ It's me is อ้าวไม่ใช่ It's me ไอ้เหี้ยไม่ใช่พวกเราด้วย เฮ้ยชุดเหลือง AK อ่ะไอ้เหี้ยผมตายเลย เมนจิวเหรอผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะอยู่แถวบ้านผมเพราะว่าผมออกจากบ้านยังไม่ไกลเลยนะครับผมก็ตายแล้วผมโกรธแล้วผมโกรธ ผมโมโห ผมสงสัยบ้านหลังนี้ครับเพราะว่าตอนที่ผมตายเนี่ยมันอยู่แถวนี้พอดีหลังนี้เหรอข้างหน้านี่เหรอ
ใช่พี่หลังนี้เลย มันเลทพวกผมไปสองรอบแล้ว
มันอยู่ป่ะมันอยู่บ้านป่ะ กูมาแล้วเพื่อนมึง
มีคนอยู่ ได้เปล่าได้เปล่า ได้ไหมได้ไหม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ฮัลโหลดอเจ้าที่ร้อยหมดแล้วมอบตัวซะอย่าให้ต้องเอาระเบิดมาเอาของที่คุณป้มผมไป โยนไว้หน้าบ้านแล้วชูมือขึ้น ไอ้เหี้ยหมดสะดุ้งเลยกูมัวแต่นั่งพูด เฮ้ยเอ็มดิฟเอ็มดิฟ อู้เชี่ยได้แน่ ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่ฆ่าผม เอาละครับคุณผู้ชมผมกำลังจะ going deep ผมกำลังหาของผมกำลังศึกษาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่สามารถสู้ ปืนถือปืนถือปืนถือปืนน้องถือปืนถือปืนขนของออกไปข้างว่าขนของออกไปขนของออกไปนี่ให้ตัวเปล่าออกไปขนของไปไว้บ้านเร็ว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 ล็อกไว้ไว้โทรต้นล็อกไว้นี่ ประตูนี้ประตูนี้ ต้น ล็อกไว้ล็อกไว้นี่นี่นี่ประตูเลื่อนประตูเลื่อน นี่นี่นี่
ตายพี่ผมตายผมดาวด้านล่าง
What the fuck
ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วผมมีอยู่สองเองเมื่อกี้อะ
ไอ้ชี้มีคนมากูเป็นเจ้าของบ้านปะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วไอ้เจ้าผมเจ้าของบ้านเปล่าวะ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้มันขึ้นมาได้ทางเดียว หาของกินก่อนละไอ้ที่น้องนั่นสะดุ้งตาย ผมดักอยู่ในบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งทีมงานผมก็มานะครับตอนนี้กำลังขนระเบิดมาด้วยนะครับเตรียมตัวได้เลยครับ โอ้โหโหข้ามาเร็วข้ามาเร็วระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาตำรวจ
ระเบิดกำลังมาระเบิดกำลังมา
ระเบิดมาระเบิดมา บอกให้มอบตัวเดี๋ยวนี้ เอาของที่คุณปล้นผมไป อยู่ไว้หน้าบ้านแล้วมอบตัวซะทำอยากตาย
Open the door, Open the door, Open the door.
FBI
มันเลทมัน
ชุดรันซ้ายได้
ได้ไปเพื่อนได้ผมยาติดตัวเลยเพื่อนได้
reload reload เฮ้ยอ่ะอ่ะ
เอาอลิสอลิสใจเย็นอลิส
ไม่มีกระสุนตามมาต่องกูครับไม่ได้วะ
ระเบิดระเบิดจีนแดงระเบิดจีนแดง
ห้องที่ไหนวะดิ
โอ้ ระเบิดจีนแดงอันเนี้ยระเบิด ระเบิดลำโพงอะครับ
ทำไมประตูมันไม่ใส่โค้ดอะ
พี่ขอดูตั้งค่าหน่อยอะดูตั้งค่าผมไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ โอ้ผมว่ามันมีเยอะกว่าที่คิดครับแต่ผมว่ามีคนเดียวนะครับน่าจะมีประมาณ 2-3 คนบันไดไม่มีนะ
ตามหลังไปนะพี่ไม่รู้ว่า FC ทำเปล่า
Why are you crying?
มันโดนอยู่นะ
ทุกคนอย่าขยับ
อย่าขยับอย่ากระดุกกระดิก ยัง อย่าเย็นเลยออกมาลิศเดี๋ยวเป็นศพ
ตายได้เลย
ออกมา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  หมดแล้วนะไม่มีไปตัวหลงนะ
ล็อกปิดอะ
เอาไอ้เรากีตาย
ยัง
ยิงเลยปิดไปเหรอ
เปิดยังเปิดยัง
เต่า
ตอนนี้ลูกบ้องเรามี2-3 ลูกนะครับคือระเบิดเหล็กนี่ก็จบแล้วนะครับแต่ถ้ามีอีกชั้นนี่ไม่พอแล้วนะครับ
รอพุ่งชาร์จไป
มันหายไปไหน
แล้วมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องนี้นี่มันอยู่ในห้องพวกนี้
เอเคอ๋อนี่ไงห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอาไอ้น็อต
อุ้ยกระสุนดำกระสุนดำเฮียยังรวย บ้านมันรวยจังวะโอ้ easy บุกุคือแบบของบ้านโคตรเยอะครับหลังแค่เนี้ยเชี่ยบ้านมันรวยจังวะ
บ้านลงรถนะ
เดี๋ยวผมเช็คผมเช็คผมเช็ค
เอาดีเอาดีเอาดี
ลบลบลบ
อะไรมีอะไรมีอะไร
โอ้ยฟิกเราจะตายกันหมด
ไอ้
ฟิก
ระเบิดครัวมันแรง
ถูกเดียวพอบ้าง เดียวพอ
แวนด้า ด้าเราเนี่ย
FBI Open Up
เอาระเบิดถ้วยอ่ะ
โอ้ย
เอาบ้องยิงเอาบ้องยิง
เฮียโคตรนานละ
เฮ้ยผมเช็คผมเช็ค
ไม่ระเบิดถั่วมันเหรอ
ทำไมเราไม่ระเบิดยิงตรงนี้ได้สอง
โอ้ยที่บ้านมันอย่างรวยทำไปเล่นไปนะดูดิ
ช่วยด้วยแพนด้ามันได้แปะผมหน่อยแพนด้า
เหล็กอย่างเยอะเฮ้ยไอ้
ไอ้เหี้ย
ผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมตัดแบบเป็น EP เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ขอว่าให้ลงเป็น EP เนี่ย ทุกคนจะเห็นคลิปแบบตัดตอนเยอะมากแล้วอาจจะไม่เห็นฉากพวกนี้นะครับผม คือเรื่องราวมันจะเป็นประมาณว่าคือผมไปเจออะไรผมก็จะเอามาลงหมดนะครับผมเป็นเหมือนเป็นการเอาชีวิตรอดไปวันๆหนึ่งนะครับให้เรามีบ้านอยู่จนถึงวันสุดท้าย แล้วเราก็อยู่รอดมาจนถึงวันสุดท้ายนะครับ ทีนี้ก่อนบ้านจะละลายหายไปนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟจะรีผมก็เอา M2 มาเดินเล่นเลยครับโอ้ยตัวนี้ใกล้สุดเลยนี่หว่า ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่บูม
ได้ครับ แต่ไม่ได้เคยสามมานะ
ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ยังไงคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก Summoner War ด้วยนะครับผม team up กับ Street Fighter V นะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะผมรับตัวละคร 5 ดาวแท้ฟรีๆเลยนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะ